นิดหน่อย <chuckles> แต่นิดหน่อย
ก็คือปกติมีลูกค้าประจำ
ค่ะ ขายนานแล้วค่ะ ขายมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว ขายนาน ร้านเก่าอะ ขายมานานแล้ว เขามาทำค่ะ ใช้
การร้องเรียนคือศิลปะ เราไม่สามารถที่จะ จาก
ไม่พ้นเลขโควิด <laughs> งวดหนึ่งในสามขายร่มๆสองเดือน อืม ก็ ก็ขายตกเรื่องวันละใบสองใบเรื่อยๆมา
ก็มันขาย ขายช้ามากอะ เนี่ยตั้ง สอง เดือน แล้ว กว่าจะ กว่าจะได้ขาย ก็ทยอยขายวันละหน่อย วันละหน่อย ขายไม่ดี พอมันไม่ออกมันก็ขายไม่ได้อะ ค่ะ พอเขารู้ว่าจะออกเขาถึงจะมาซื้ออะ พอไม่ออกเขาก็ไม่ซื้อ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคนมาซื้อเยอะไหมคะ
น้อยค่ะ ไม่เยอะ เพิ่งขายได้ สาม วัน สี่ วันเนี่ย แต่วันนี้รู้สึกเงียบ <chuckles> เงียบ อ่า วันนี้เงียบค่ะ <chuckles> ขายได้นิดหน่อย ๆ อย่างเงี้ย วันละหน่อย วันละหน่อย ตั้งแต่วันนู้นก็เนี่ยเฝ้ามา สอง เดือนแล้วก็มันขายไม่ได้ก็ต้องเฝ้าอะ เพราะว่ามันมีอยู่ ก็เปิดขายทุกวัน แต่ว่าเนี่ยขายได้ทีละนิด ทีละนิด ขายได้ไม่มาก ไม่เหมือนปกติมันจะ วันนี้มันคนจะเยอะอะ คนจะเยอะ สองสาม วันอะ ก่อนจะออกคนจะเยอะ แต่นี่ไม่มีคน
คะ
เอาหกห้าค่ะ อายุค่ะ ไม่มีเอามีหกหกเลยเอาเลขอื่น <laughs> ได้เลข
ปกติซื้อลอตเตอรี่ประจำไหมคะ
ซื้อประจำทุกงวดงวดละใบนี้แน่นอน <laughs> ซื้อไว้หนึ่งใบแล้วก็วันนี้มันวันออกแล้วไงก็วันสุดท้ายกะว่าจะเอาอีกสักใบมีแล้วซื้อไว้ก็ซื้อนี้ เผื่อเผื่อไปนะ <laughs> ซื้อไว้เผื่อดวงจะดีโชคปีปีนี้ไม่แน่นอน แต่ว่ามันหยุดมานานแล้วไงหยุดมาเกือบเดือนกว่าก็สองเดือน ออกหนึ่งเมษามาเลื่อนเป็นสิบหกพฤษภาใช่ไหมตอนแรกว่าจะออกหนึ่งพฤษภามันเลื่อนมาเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าคนมันเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีก็ ลำบากเลยก็ต้อง คนก็ไม่มันก็ก็วันนี้มันออกแล้วไง <laughs> เลยมามาลุ้นเอาวันสุดท้ายไง